สำหรับคนหมายเลขสองฟังนะคะอ่ะ พื้นดวงเลยเกิดมาปุ๊บ ตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ค่ะ ให้ไปสังเกตนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีจินตนาการมีเสน่ห์ มีจินตนาการ คิดอืม ฉันจะมีบ้านบ้านฉันจะสวยฉันจะซื้อบ้านสองชั้นฉันจะต้องรวยฉันจะต้องถูกหวยฉันจะต้องมีจินตนาการที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดี เป็นผู้ที่กระทำความดีเป็นคนที่ สำเร็จแบบง่ายๆอะค่ะจะจะเป็นคนที่อ่ะไม่ได้ว่าชอบอะไรง่ายๆสบายๆนะคะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะสำเร็จง่ายๆสบายๆด้วยจิตใจที่ดีเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะอารมณ์ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ส่วนใหญ่คนหมายเลขสองอะค่ะ เหมือนจะดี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 นะคะด้วยความที่คุณนะคะเป็นคนมีจินตนาการ คุณจะเป็นคนที่ อารมณ์จริงๆอะค่ะบางครั้งจะอยู่เหนือเหตุผลค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้เป็นคนเกลี้ยวกล่อมก้าวร้าวแบบนี้ค่ะเข้าใจไหมไม่ดุดันไม่แบบกูจะเอาให้ได้อะกูจะเอาให้ได้อะไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเลยนะคะแต่มีขี้น้อยใจบ้างมีเป็นคนที่แบบลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่แบบ เวลามีอารมณ์อะค่ะอารมณ์จะอยู่เหนือเหตุผลนะคะคืออย่ามาพูดเรื่องเหตุผลกับฉันน่ะในบางครั้งน่ะ ฉันมีอารมณ์แบบนี้เหตุผลไม่ต้องมาพูดอะไรแบบนี้ค่ะแล้วพอไม่ได้อะไรดั่งใจไม่เป็นดั่งใจก็จะน้อยใจ ขี้น้อยใจขี้งอนอะไรแบบนี้แล้วเป็นคนที่นะคะฟังนะคะคนเลขสองถ้าหากว่าคุณเป็นคนเลขสอง ถ้าคุณทำอะไรกับพ่อกับแม่หรือทำอะไรกับคู่ครองหรือทำอะไรกับลูกหรือทำอะไรกับเพื่อนหรือทำอะไรกับคนรักอะค่ะ คนที่มาเป็นคู่กับคุณน่ะที่จะมาเป็นคู่คิดหรือจะมาเป็น partner อะค่ะ partner ความคิด partner คนหมายเลขสองค่ะคนหมายเลขสองทำอะไรต้องมี partner นะคะเพราะด้วยความที่คุณจิตใจดีใช้อารมณ์ตัดสินอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องมี partner มีคู่คิดต้องทำอะไรคือสองอะค่ะแบบอ่าคนที่ไม่มีสามีก็ต้องให้แม่ให้พ่อหรือให้แม่เป็น partner หรือให้เพื่อนเป็น partner แต่ต้องหาต้องคบให้ดีนะคะเพราะคนหมายเลขสองนะคะคุณเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังนิดนึงนะคะทำอะไรคนเดียวจะไม่ค่อยสำเร็จเนาะให้สังเกตดูนะคะคนหมายเลขสองตั้งแต่ผ่านมาในชีวิตอะค่ะถ้าทำอะไรคนเดียวหรือคิดคนเดียวมันจะพลาดนะคะแต่ถ้ามีเพื่อนคู่คิดหรือมี partner หรือมีพ่อแม่ดีมีแฟนดีมีอะไรที่ดีอะค่ะที่ที่เป็นคนที่สองที่ไม่ใช่เราอะค่ะจะดีจะเสริมจะเสริมเรานะคะอ่ะ